ครับ สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับช่อง BaoRin อีกแล้วนะครับ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ แยกวงเวียนใหญ่ หรือว่าแยกตากสินนะครับ ตะกี้ เห็นรถไฟฟ้าวิ่งสวนกันด้วยนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ไปทางพระรามสี่ ตรงไปก็เข้าวงเวียนใหญ่ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงกว่าๆนะครับ เกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้วล่ะครับ ก็เป็นเวลาปกตินะครับที่ วันนี้ผมก็ออกมา ธุระนะครับ มาซื้อของ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ ตรงนี้เส้นทางรถไฟฟ้า สายสีเขียวอ่อนนะครับ มุ่งหน้าไปทาง สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินข้ามไปฝั่งสาทรนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ทางขนานนะครับ จะไปถนนเจริญนคร นี่ครับสะพาน สถานีรถไฟฟ้านะครับ วงเวียนใหญ่ ภาพก็อาจจะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะครับ เพราะว่า ขาตั้งกล้องมันหลวมนะครับ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ ก็จะมีตึกสูงนะครับ คอนโดเยอะแยะเลยนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ วันนี้จะพาไปดูถนนเจริญนครกัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะดูแห้งๆหน่อยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีนะครับ เป็นสถานีรวมนะครับ ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีทอง สายเจริญนครนะครับ กับสายสีเขียวนะครับ ข้างบนนี้นะครับ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง นี่ครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ สถานี จี หนึ่ง กรุงธนบุรีนะครับ ก็จะ โค้งซ้ายไปนะครับ กำลังปรับพื้นถนนนะครับ นี่หลังจากสร้างรถ เส้นทางรถไฟฟ้าเสร็จนะครับ ถนนก็จะกว้างขึ้นนะครับ นี่ โค้งสวยงามเลยนะครับ ผมก็ทดลองขึ้นมาแล้วนะครับ รถไฟฟ้าสายสีทอง ถนนข้างล่างนะครับ เขาปรับ ปรับพื้นถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ถนนก็ดูกว้างขึ้นนะครับ รถไม่ค่อยมีนะครับนี่ผมก็ขับในเวลาปกตินะครับ สามแยกเป๊ปซี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าเจริญนคร ข้างหน้านะครับก็เป็นถนนเจริญนครนะครับตรงนี้ก็คือสามแยกเป๊ปซี่ พี่น้องบางท่านนะครับว่าผมขับทำไมรถไม่ติดนะครับผมก็ใช้เวลาปกตินะครับนี่ ไม่ได้เลือกวันเวลานะครับก็มีธุระก็ออกมา เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับมุ่งหน้าไปทางห้างไอคอนสยาม เขากำลังปรับปรุงถนนนะครับปรับพื้นถนนกันอยู่นะครับ กำลังเก็บ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ อีกไม่นานนะครับจากถนนที่ดู แคบๆนะครับรถวิ่งได้สองเลน ก็จะกว้างขึ้นนะครับ ถนนเจริญนครช่วง หน้าห้างไอคอนนะครับเขาก็จะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดสุวรรณ ถนนก็จะกลับมากว้างเหมือนเดิมนะครับก็จะวิ่งได้ฝั่งละสาม แบบปกตินะครับ ก็คงจะอีกไม่นานนะครับประมาณสักเดือน กว่าๆนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ รถไฟฟ้าเขาก็วิ่งแล้วนะครับเปิดให้บริการกันแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่า เก็บค่าโดยสารหรือยังนะครับตอนนั้นที่เปิดใหม่ๆก็ใช้ฟรี รถไม่เยอะนะครับนี่สิบโมงกว่าๆนะครับวัน ธรรมดานี่แหละครับไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ แถวร้านค้าแถวนี้ก็คงจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับหลังจากปรับ พื้นถนนเสร็จนะครับลาดยาง ใหม่นะครับตีเส้นจราจรใหม่นะครับก็จะดูสวยงาม สะอาดตายิ่งขึ้นนะครับสำหรับถนนเจริญนคร เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับวันนี้พามาอัปเดต บรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่ครับฝั่งขวาจะเป็นห้างนะครับ ถนนก็จะปรับใหม่นะครับไปจนถึงหน้าโรงพยาบาลตากสินไปเลยนะครับ ที่เห็นตึกสูงๆนะครับก็คือโรงพยาบาลตากสินนะครับผมก็จะเลี้ยว เลี้ยวมาทางถนนลาดหญ้านะครับมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่ นี่คือถนนลาดหญ้านะครับ ก็วิ่งกันสบายนะครับไม่ว่าจะมาเวลาไหนนะครับ ถนนลาดหญ้านะครับแต่ก่อนนี่โหต้องบอกว่าร้านอาหารร้านจิ้มจุ่มร้าน อาหารตามสั่งนี่เยอะมากนะครับแม้แต่ คาเฟ่นะครับกรุงธนบุรีนะครับก็ เคยอยู่แถวนี้นะครับเป็นถนนที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ในยุคที่คาเฟ่ดังๆนะครับถนนลาดหญ้านี่ต้องบอกว่า คึกคักมากนะครับ ตรงนี้ก็คือแยกลาดหญ้านะครับ ทางขวาจะไปทางท่าดินแดง ตรงไปเข้าวงเวียนใหญ่นะครับ ก็พามาดูอดีตกันนะครับถนนลาดหญ้านะครับแถววงเวียนใหญ่ เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนนะครับก็คงจะ เคยมาเที่ยวนะครับหรือว่าเคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไป เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ แต่ก่อนนี่ร้านค้าร้านขายนี่คึกคักมากนะครับร้านอาหาร แม้แต่ห้างนะครับนี่แต่ก่อนก็เป็นห้างเซ็นทรัลนะครับโรบินสัน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นห้าง
แทบไม่มีเลย ติดง
ชื่ออะไรนะครับอ่านไม่ทันครับ นี่ครับคือวงเวียนใหญ่นะครับนี่ ผมมา ซื้อของนะครับพา
ทำไมเรื่องนี้
แฟนมาซื้อของนะครับเดี๋ยวก็จะ
โอ้
จอดซื้อของที่
working โอ้
ตรงวงเวียนนะครับ
learning อะไรนะ ทำงาน กับเรียนรู้ working
ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศ
มันเป็นผู้ทำงานได้ยังไง
ถนนเจริญนครนะครับดูเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีทองนะครับแล้วก็มาถึงวงเวียนใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
จอดได้
นู่นครับห้างเมอรี่คิงเก่านะครับ
จอดไม่ได้ก็ไหลไปเรื่อยนี่แหละ อืม
ลงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะจอดรอตรงนี้นะครับเปิดไฟกระพริบไว้นะครับเดี๋ยวตำรวจมา ไล่เอา และนี่คือบรรยากาศนะครับวงเวียนใหญ่นะครับรถก็วิ่งกันอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่ามากนะครับไม่ติดเลยนะครับก็วิ่งกันสบาย เวลาตอนนี้ก็เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ สิบโมงกว่าๆก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศวงเวียนใหญ่นะครับวันนี้ สำหรับหลายๆท่านนะครับถ้า ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ให้กับช่อง BaoRin ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ